พี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็นคนถือกล่องเนาะก็เลยถือนำโอ้ย เป็นยังไงคะเมียบ่เมียบ่เนาะค่ะ
เซ็กซี่ที่สุด
โอ้ย
ขวัญใจไอเลยล่ะเอ้ย
โอ้ยเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะพี่บายเมียบ่
ไม่รู้อยากหลับอยากนอนเอ้ย
โอ้ยเสียง
เขาไปได้ไฟ
ใครบางแห้งมือนี้จะมันไต่ขึ้น
กำลังเริ่ม
โอ้ยเนาะ
แสบโค้งจมูก
คือแบบว่า
คุณอีก
มันไม่มีคนร้องแทนไงชมทุ่งอ่ะ
อืม
ก็ต้องลากสังขารอันสภาพเนี้ยมาร้อง
แล้วพอวันได้ยินเสียงอยู่ตะวัน
แล้วแล้วก็ลอง
สภาพเสียงแบบว่า
แล้วก็ลองได้ผู้เดียว
แล้วสภาพเสียงก็เป็นแบบนี้อะแต่ว่ามันก็ต้องขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหัดชมทุ่งอยู่ดอกเดี๋ยวจะหัดลูกพ่อประตู
เออ
ไปแน่ลูกพี่ เอาไปแน่ไปแน่ส่วนไปแน่เมื่อวานนี้สิลางานบอโจกับว่าลาบ่ได้มันจะขี่ไปหาปล่อยคนโรงแรม
สิว่า
รถกับห่างคนกับห่าง
สารคามลำเพลิน
เขาสั่งมึงมาหล่อเลี่ยนกูเขาก็เลยตัดออก
ไม่เนี่ยไม่ผ่านเพชรดาจนแล้วหัวอีหลีไม่มีคอยหัวไปถ่ายเลย เออเออเออเนี่ยคอยได้ดิคอยเพราะคอยเยอะสี่ไงพอคอยพอคอยฝนยุคกลางคอยเห็นด้านนี้
เออ
โอ้ยเนาะ
คอยอยากจะปวดขี่กับพ่ออีหลี
หัวมันเล่นละตัว
นะเพราะว่าหัวขี่ออกที่หน้าปากทอง
เฮีย อือสองลงวันอีกแล้ว
จากปลาแต่ว่าวัดมีอะไรวัดสร้างจะไม่เห็นเขาไปเห็นสร้าง
ถ่ายด้วย นอน อะไรไหมคะ
แฟนพี่เหรอ
อะไรคือแฟนพี่
ตอนนี้มันกำลังออกแล้วครับ
ตอนนี้สั่งปลากำลังย่อล่างอยู่ครับ เอาล่างไปไว้ก่อนนะครับเด้อ
แฟนพี่อยู่ไหน
อะไรคือแฟนพี่คะคนไหนคะ พี่ออสคนไหนก่อน
เข้าใจดีตื่นยังอ่ะ
อือ
ตื่นยัง
ตื่นแล้วไปแล้วไปแล้วแฟนพี่ไปแล้ว นั่นไงแฟนพี่ เอา
ไม่ใช่นี่ คนจะจริงผู้จัดการ
โอ้ยพระเอกเห็นยังเนาะค่ะ
ผมกดลั่งสมบัติแต่ละมือ
คนหาซอกหากางเกงในบ่
จะได้ยานั่งรถที่เฮากัน
เอาอีหยังคือตาหากแท้อีหยังคือตาหากแท้
กระเป๋าไอ้เอาปะ
อุ้ย อีหยังกระเป๋าคือแอบแบวแท้ค่ะ
เอฟซีมันซื้อให้
อืม ของเรานะคะ
เก็บน้ำกันป้าน่ะเจ
ไปครับ
บ่ฮู้สันติว่ามัก ตำแหน่งอ้ายฮัก บ่ขอน้องก็ยัดให้โอ้
อุ้ย
คือสั่นข้อคือสั่นหลองไม่ใช่เวลาหลองเพลงข้อคือสั่นสั่น ติดไง
<laughs>
ติด
หัวคือสั่นบ่
เฮ็ดนำปานนี้
เอามื้อนี้คือแต่งหน้างามแท้
ฮะ
สันต
ก็งามซุมื้อบิ
ว่า
อื่ มมื้อนี้งามแบบ
คือเว้าแบบนี
มื้อนี้งามแบบงามอ่ะ
้ มาเคลียร์กันก่อนดู
เอ้ย มื้อนี้งามแบบงามงาม
เปิดศึกแล้วครับผม มาแล้วครับผม
เออ
โอ้ยบ่มีมืด สูว่ะ
อย่าร้องมันสิม่วนกว่าผมอย่าอย่าเพิ่งร้องตอนนี้
อ่ะเอาลองลองกินซื่อๆมาสั่นข้อเบิ่งเอา
เฮ็ดนำปานนี้บ่ฮู้สันติว่ามัก ตำแหน่งอ้ายฮัก
นั่นนั่นนั่นหาอะไรอีกแล้ว
บ่ขอน้องก็ยัดให้มันบ่ได้
ติดเนาะมันเคยสั่น เอกลักษณ์ไผมันเนาะ เออ
เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคนนะครับหาทุกคนครับรถเด้อนะครับเจอกันที่งานครับ
อ๋อ
เอาเราไปพักหม้องเดียวกันอยู่ดี
เอาครบแปดนาทีแล้วบ่
เอาอันสินอนอย่างก่อนบ่
จะนอนอยู่นั่นบ่
แม่น
ถ้าถ้าบ่นอนก็สิไปพร้อมกันย้านสร้าง
เพราะอันอันไอ้ไอ้หันฮอดเที่ยง
แต่ก็นอนก่อนเดี๋ยวต้องเบิ่งแม่ลุงก่อน
ไม่ลงไปเลย
แม่ลุงไปเลยบ่
แม่น
ถ้าไปเลยสิไปพร้อมลาว
เราไปแล้ว
อหย่างอหย่าง
หันหลังทางน้ำตากันใจบอกว่าให้เจ้าโชคดี
ทักแชท
เออ
ไม่สนใจกับคนใหม่ที่มีที่น้องตั้งใจเลือกเขา
บ่ได้หนักเลย
ก็ได้ไปง่ายดอก
น้องคนนี้ได้ตายไปแล้วบ่ต้อง
ไว้วางแผนกันก่อน
เออ
ต่างก็ต่างเบื่อ
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่
เออ
เขาบอกหรือเปล่า
ฮะ
บ่อ้าเขาบอกว่าซั่น
บอก
โอ้ยเนาะ
ไปยังไปรถปะ
ไปละเด้อพี่น้องแคปชั่นวันนี้นะครับเจ็บกว่าการอกหักคือไปแอบคนที่เราชอบไม่ได้นะครับ
อุ้ย
อ้าวเดี๋ยวนี้มีมีอันแคปชั่นฝากบอก
ฮะ แคปชั่นลูกกรลงหานดิ
ว่าต้องมีแคปชั่นบ่เดี๋ยวนี้
แมนพี่น้องเอ้ยบ่จากไกลจากเก่าเวลานั้นหักมาไรบ่จากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักไรมา
อืม
น้องมานะคือสิเด
บ่ไรจึงได้ไปเอทิตขึ้นเวทีสามเพื่อที่เดียว
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ขึ้นก่อนลงก่อน
เออ เออ
จอบ
ตกใจอยู่เด้มื้อมื้อนี้เพิ่นเพิ่นอันนี้ดิ เพิ่นเกินก่อนใหม่ดิมื้ออยากเกินน้ำเพิ่นอยู่ดิ
เออ
คราบดำๆมันติดผ้า มักเพลงนี้
ก่อนผู้ใด
แล้วร้องเพลงนี้อยู่ซั่นบ่
เออบ่ได้ยินบ่
บ่แม่นคนละเพลง อีกเพลงหนึ่ง ของเอพจนาอีกเพลงหนึ่ง
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านพันแล้วร้องเพลงนี้
มันเกินมาจั่งใดบัด
คราบดำๆมันติดผ้าก็ยังมีปัญญาซักออกก็ได้
แม่นบ่
อยู่ยันที่แล้วอ่านดูฮู้ว่าผิดหยัง
อันนี้หมอนได้หมอนมันคนละเพลงกับเราร้องใด
โลกใด มื่นฟังใหม่จบ
เอ้า <laughs> อีหลี
ไปจะชนะ
โอ๊ย อีกสองสามนาทีขายอะไรดีอันแม่น้ำหนึ่ง โอ้ยมันมืดมาก ไม่ได้เปิดแฟลช
รอย้ายรถก่อน
อะอย่างน้อยเหรอโอ้คือมืดแท้บรรยากาศค่ะบรรยากาศหลังเลิกงานสวัสดีครับ
<coughs>
ไม่ได้เปิดแฟลชมา
นี่หนาหนูก็จะดำเลยเนี่ย
อืมหนาก็หนาดำแฮงโอ้ยเนาะเป็นชีวิตที่แบบว่า ต่อคิวท่าห้องน้ำแบบ อีกจะคิวบ่จังสิฮอดคิวเจ้าของ
เปลี่ยนรถอีกแล้วครับ รอบที่สามสิบแล้วพี่น้องครับว่าไหนเพิ่มวงอยู่
เอ้า เปลี่ยนรถแล้วอีกอีกบ่อีกแล้วบ่ค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนตลอดเวลานางเอกเอมี่วันนี้ไม่เห็นนางเอกสองคนนะครับ ขึ้นขึ้นเพลง เปิดใจสาวแต่
ว้าสาวแต่ไปอันไปไปเจอทายากแล้วค่ะ โอ้ยเนาะจะไปจับจูนแห้งผู้ปอโทรมาหมูเว้นเอ้ยไอ้ว่างทุ่มเคิง เอมมี่กับชูใจร้องเพลงท่ายากหนูเยอะนะพนันโอ้ยตาย วันนี้
ก็ว่าอยู่
วุ่นว่าจัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับในเสือก็ได้หาอยู่ด้วย
อันนี้นางเอกยังครับนี่เนาะ
เอมิกาค่ะ
เอมิ
เอมี่ค่ะ
โอเอมี่เอมี่เอมิกา
ฝากช่องเอมิกาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ครับผมฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับ
สุขุ สุคน ให้มันฮอดหกพัน sub นะคะ
นางเอกสาวยังก่อนเขาสวยนะ ตัวจริงเขาสวยนะเนี่ยนะตัวจริงน้องเอมี่เอมิกานี่สวยมาก
วะค่ะ
ครับผมมาจิปลาไปให้ยุงกัดอยู่บางแรก
โอ้มาคันแม่น
ขางๆเนาะอยู่
คันแม่นพ่อว่าปลูกมือเว้นนี่คือสิแบบ
ขึ้นเอามือแล้วเอมี่บ้านเขาลังไว้ที่อยู่ คันเจ้าของมาประหยัดยุงกัดลูกแม่
อันคันพ่อว่าปลูกมือมือแรงวางแรงนี่ก็คือสิแบบพุ่นล่ะ ขึ้นโชว์พุ่นล่ะ
รับเพื่อน
แม่นค่ะอยู่ข้างรถแล้วค่ะทั้งยุ่งบัดตื่นขึ้นมาโอ๊ยจังอันรู้ว่ายุ่งกัดเจ้าของเพราะว่าคัน
มันไปนอนไก่ปลาผมก็จะปลามันเลยออกมา
ไม่ต้องซื้อนั่นมุงมา
ทั้งยุ่งทั้งทั้งยุ่งทั้งเอาทั้งหอนโอ้บ่มีหมองอยู่เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย